ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องเสถียร อักษรพรรณนา วันนี้ตรงกับวันพฤหัสที่ 18 เดือนกันยายน 2568 นะครับ เมื่อวานผมเพิ่งหว่านปุ๋ยไปครับ หว่านปุ๋ยข้าวไป วันนี้ฝนตกมาอย่างหนักเลยนะครับ ฝนตกมาอย่างหนักเลยที่จังหวัดแพร่เวลาบ่ายโมงตรงนะครับ มาแล้วครับ มาแล้วฝน ไม่รู้ว่าพายุหรือว่ามรสุมนะครับ น่าจะเป็นมรสุมมากกว่า เห็นบอกว่าร่องอากาศ พัดผ่านภาคเหนือ นะครับ เนี่ย ฝนตกมากเลยนะครับวันนี้ เพิ่งหว่านปุ๋ยเมื่อวานนะครับ ปุ๋ยรอบสองนะครับ ปุ๋ยรอบสองไปเมื่อวาน บรรยากาศวันนี้ครึ้ม ไม่มีที่ว่างเลยนะครับ ไม่มีที่ว่างเลย นะครับ ไม่มีที่ว่าง นะครับ ท้องฟ้านี่ครึ้มหมดเลย ครับ อยู่บ้านทุ่งนะครับ บ้านทุ่ง บรรยากาศนี่ รับรองได้เลยนะครับ เย็นสบายเมื่อกี้อบอ้าวมากเลยก่อนฝนจะตก เอาดูในร่องน้ำนี่ <coughs> นี่เหมืองนะครับ เหมือง แทบไม่รู้ว่าจะเป็นเหมืองนะครับ เพราะว่าต้นหญ้าขึ้นเต็มเลย นะครับ หน้าฝนเนาะหญ้าเยอะ หน้าฝนก็เป็นธรรมดาครับหญ้าเยอะ เนี่ยดูลักษณะของข้าวขาดปุ๋ยครับเนี่ย ข้าวขาดปุ๋ย มันจะออกเหลืองๆนี้นะครับเนาะ ที่ข้าวเขาได้รับปุ๋ยดีเขาจะออกเขียวๆนะครับ มันต่างกันนะครับ ต่างกัน เนี่ยบ้านเราก็เป็นอย่างนี้นะครับเนาะ ชีวิตเกษตรกร แล้วข้าวจะราคาเท่าไหร่ครับ ข้าวราคาเท่าไหร่ เมื่อวานก็เพิ่งประชาคมนะครับ ที่บ้านผมเพิ่งประชาคม ไอ้ ข้าวที่ทางรัฐบาลเขาจะช่วยไร่ละ1,000 บาท ครับ เพิ่งไปประชุมเมื่อวาน นะครับ มันก็ พอประชาคมแล้ว ตอนนี้ก็คือ เขาก็จะมี ระยะนะครับระยะที่ว่าเขาจะส่ง รายงานการประชุม แล้วก็ลงประชามติไปเมื่อวานนะครับว่า ประชาชนนะครับที่จะได้ไร่ละ1,000 บาท จะได้ตอนไหนนะครับเนาะแล้วเขาจะประกาศให้ทราบอีกทีหนึ่ง แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยครับไปประชุมกันมาแล้วนะครับเนาะ สำหรับเกษตรกรนะครับเกษตรกร ช่วงนี้ก็ข้าวบ้านผมยังไม่ออก รวงนะครับไม่ออกรวง นะครับ เพิ่งจะได้บางคนก็ได้2 เดือน3 เดือนนะครับ ก็ยังไม่มีใครที่ออกรวงกันเลยนะครับเนี่ยอันนี้ก็เพิ่งปลูก อันนี้ปลูก สุดท้ายเขานะครับไอ้ตรงเนี้ย ใกล้ๆกับไอ้ที่อยู่ของผมเนี่ย เขาปลูกสุดท้ายเขาเลย ก็รอวันนะครับรอวัน คือช่วงนี้ ที่ทางเหนือนะครับที่บ้านผมเนี่ยไม่มีใครที่จะ ต้องการน้ำเท่าไหร่อะครับเพราะว่าฝนตกตลอด ฝนดีดีครับปีนี้ น้ำนี่เต็มเหมืองเลยนะครับบ้านผมทำนาได้2 ครั้งนะ ทำนา2 ครั้งอ่ะมีเหมือง นะครับมีเหมือง โน่นนะครับสุด เลยห้างผมอีกหลังหนึ่ง เนี่ยนี่ห้างผมใช่ไหม มันก็จะเลยจากนี่ไปอีกประมาณ สัก200-300 เมตรอ่ะ ก็จะมีเหมืองอยู่ ก็จะมีเหมืองอยู่ นะครับ แต่ช่วงนี้ ทางบ้านผมเขาก็ไม่ต้องการยังไม่ต้องการน้ำนะครับเพราะว่าฝนมันลงดีเกิน น่าจะเป็นนาปลังนะครับนาปลังที่เขาต้องการน้ำ ใครทำไวหน่อยก็ทันน้ำเนาะ แต่ปีนี้ว่าน้ำดีนะ น้ำดี ผมว่าทางเขื่อนทางอ่างอ่ะต้องรีบเก็บกักตอนนี้ครับ เพราะว่าใกล้ปลายฤดูแล้ว ช่วงนี้ปลายฝนแล้วนะ ปลายฝนแล้วครับ อีกไม่กี่เดือนก็จะได้เกี่ยวข้าวแล้ว ก็พฤศจิกา ต้นพฤศจิกาก็ปลูกก็เกี่ยวกันหมดละ ต้นพฤศจิกานะ ตอนนี้กันยาตุลาพฤศจิกาแล้วอ่ะต้นเดือนอ่ะประมาณ วันที่8ที่9ที่10แล้วเขาก็เกี่ยวกันแล้ว นะครับ แต่ว่าราคาข้าว เห็นทางแถวอยุธยาที่เขาเกี่ยวกันเขาก็บอกราคาไม่ดีนะ แต่รัฐบาลใหม่ก็จะช่วยยังไงก็ไม่รู้นะครับเนาะ รัฐมนตรีเกษตรนะครับ ท่านธรรมนัส นะครับ ท่านธรรมนัส น่าจะช่วยเกษตรกรนะครับ แถวบ้านของท่านมนัสก็แถวนั้นก็ปลูกนากันเยอะนะแถวจังหวัดพะเยา ผมอยู่จังหวัดแพร่ นะครับ ใกล้ๆกัน นะครับ ก็ ยังไงก็ฝากฝังท่านธรรมนัสด้วยนะครับช่วยเหลือเกษตรกรด้วยนะครับ ช่วยเหลือเกษตรกรด้วย ไม่ว่าจะค่าไร่ละพันแล้วก็ค่าปุ๋ยก็ได้นะครับนะ ค่าปุ๋ยก็ดี ปุ๋ยเนี่ยสมมติว่าช่วยอย่างท่านทำ ไอ้คนละครึ่งอ่ะปุ๋ยคนละครึ่งอ่ะ ปุ๋ยกิโล ปุ๋ยไอ้ถุงละ800ก็ ครึ่งหนึ่งก็400เนี่ย นะครับเนาะ ก็ช่วยไปอย่างเงี้ยถ้าช่วยได้นะครับถ้าช่วยได้ พอเกษตรกรเนี่ยลำบากนะครับลำบาก ไม่รู้จะทำอะไรบางคนก็ว่าไม่ปลูกต้นกล้วยปลูกอะไรปลูกอ้อยปลูกอะไร มันทำไม่ได้ครับเพราะว่าที่นาแถวบ้านผมเนี่ยมันน้ำท่วม ถ้าปลูกต้นกล้วยนี่ก็ตายหมดไม่มีเหลือ ต้นกล้วยต้นอ้อยต้นไม้ยืนต้นอะไรก็แล้วแต่นะครับเนาะ มันปลูกไม่ได้ คนคิดเนี่ยมันคิดได้แต่ว่าเกษตรกรนะทำไม่ได้นะครับ อ้าวถ้าน้ำท่วมทำไมไม่เลี้ยงปลาเลี้ยงปลาก็หายไปกับน้ำหมดอ่ะ เวลาน้ำท่วมนะครับเนาะ เวลาน้ำท่วมอ่ะ ไหนจะ ดูแลพวกนกพวกอะไรอีก นะครับ ทั้งนกทั้งน้ำ ซื้อตะข่ายมาก็คุ้มได้ปีไม่ถึงก็ผุพังหมดแล้วนะครับเนาะ ผมเคยทำมาหมดทุกอย่างแล้วแต่มันไม่ได้ผล มีแต่ลงทุนลงทุนลงทุนตลาดกัน สมมติว่าเราทำได้ตลาดก็ไม่ค่อยมี ไม่รู้จะไปขายที่ไหนครับ ทำได้แต่ไม่รู้จะไปขายที่ไหน เนี่ยเป็นเรื่องที่ว่า เกษตรกรน่ะ ต้องคิดหนักๆนะครับมันไม่มีตลาดรองรับ อย่างราคาวัวควายตัวนี้เอา ผมเคยเลี้ยงวัวมานะครับก่อนหน้าต้องไปดูคลิปผมอ่ะ ผมเลี้ยงวัวไว้ ซื้อมา 30,000 30,000 40,000 ขายได้ตัว10,000 กว่าบาทหรือว่า 7-8 พัน นะครับมันไม่คุ้มค่า ดังนั้นนะ คนที่จะมาเป็นเกษตรกรนะครับลำบาก กระดูกสันหลังของชาติเนี่ยลำบากละ อนาคตเด็กๆจะไปทำอะไรครับเนาะ งานการก็หายากอะตอนนี้ เศรษฐกิจก็ไม่ดีฝืดเคือง นะครับ มีเรื่องต่างๆเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับ พอ ขายข้าวขายอะไรไม่ดีแล้วทีนี้ รัฐบาลจะไปเก็บภาษีกับใครครับ มาเค้นกับประชาชนประชาชนก็ไม่มีเงินแค่เงินจะใช้จ่ายก็ไม่มี ภาษี ที่จะมาเก็บกับประชาชนมันก็ลำบากนะครับเนาะ อันนี้ก็ ที่ผ่านมานี่ก็ภาษีไอ้เก็บขยะมูลฝอยก็ขึ้นมาอีกแล้ว นะครับขึ้นมาทุกอย่าง คนที่มีเงินเดือนกินก็ดีนะครับเนาะคนเป็นข้าราชการกินเงินเดือนก็ดี แต่ว่าประชาชนตาดำๆนี่มันไม่มีช่องทางนะครับเนาะ ไม่มีช่องทางทำมาหากิน เนี่ยก็ยังไงก็ขอฝากฝังด้วยนะครับรัฐบาลนะครับ ส่งเสริมเขาปลูกก็ต้องมีตลาดให้เขาด้วยนะครับมีตลาด ที่จะไปขายอ่ะ อย่างข้าวเนี่ยถ้าไปขายต่างประเทศได้ มีการเจรจาไปขายต่างประเทศได้ ประชาชนอาจจะแพ็ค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  แล้วก็ใส่ชื่อยี่ห้อของตัวเองแล้วไปขายได้ก็โอเคนะแต่ตอนนี้มันทำไม่ได้ทุกอย่างนะครับเนาะ รัฐบาลก็จะได้มีภาษีเข้าประเทศ แต่นี้มันทำไม่ได้สักอย่างแค่ขายไม่รู้จะขายไหนขายให้โรงสีโรงสีก็กดค่าแรง กด เงินไอ้ นี่ ค่าข้าวนะครับครับค่าเกี่ยวค่า เอาไปส่งโรงสีครับ ไหนจะค่าเกี่ยวค่าปลูกค่ายา โอ้ยสารพัดนะครับเนาะ พูดไปก็อะไรมีนะครับเนาะ เกษตรกรก็เข้าใจอยู่ นะครับ แต่ฝนตกอย่างนี้เกษตรกรก็ดีใจนะครับ ไม่ต้องไปเอา น้ำเข้านานะครับ แล้วพอข้าวได้รับน้ำฝนมันก็โตไวนะครับโตไว มันจะเขียวขจีเลย นะครับมันเย็น สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้กันนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเสถียร อักษรพรรณนาด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ